สวัสดีครับเช้าวันศุกร์เดี๋ยวน้าเล็กพามา เลาะชมเห็ดกันหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีคนหาเห็ดหรือว่าเขาหาเห็ดไปก่อนหน้านั้นแล้วน้าเล็กมาไม่เห็นนะ ก็เลยเดี๋ยวจะลองดูซิว่า ยังมีเห็ดอยู่หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะ นี่ฮะบรรยากาศสวนป่านะ ที่ที่ว่าโล่ง นะ เป็นสวนป่าตะเคียนอายุประมาณสักสิบห้าปีนะเดี๋ยวไปดูว่า เราจะเจอเห็ดไหมเช้านี้ อ่ะมาเจอกลุ่มแรกนะ นี่ฮะ นี่ดอกเล็กๆเนี่ยไอ้ตัวนี้โดนกินไปแล้วนะนี่ ตัวนี้ เนี่ยดอกกำลังงาม นี่ ตัวนี้สองดอกเลยนะ อ่ะน้าเล็ก เห็นน้อยๆนี้ยังไม่เก็บนะ อ่ะนี่มาเจออีกหนึ่งดอก นี่ ตัวนี้ก็อีกหนึ่งดอก อืม ดูกันเพลินๆไป อ่ะนี่ก็อีกหนึ่งดอก นี่นี่ก็โผล่ขึ้นมาดอกเล็กดอกน้อย นี่ฮะ นี่อ่ะนี่ อ่ะ เยอะเหมือนกัน อ่ะมีคุณยายมาหาอ่ะ ยายยายมาทางนี้ นี่นี่นี่มาเก็บนี่เลย นี่คุณยายบอกเห็นเหมือนกันโอ้โหดอกใหญ่เลย นี่นี่อ่ะเอาเลยเก็บเลย เนี่ยเท่าไหร่สองดอกวะนะ นี่โอ้โหดอกใหญ่ๆเลย นี่มาน้าเล็กมาวันนี้มาชี้เป้าให้นะ <laughs> มาเก็บโน่นฮะ ยายได้ นี่นี่ตรงนี้อีกนี่ วันนี้มาชี้เป้าฮะมาชี้เป้า โน่นตัวเล็กอีกอันหนึ่ง นี่นี่แดงๆเนี่ยอ่าเนี่ย นั่นอีกดอกหนึ่งใหญ่ๆ อืม อันนั้น ดอก นี่ มาชี้เป้ามาชี้เป้าวันนี้น้าเล็กไม่ไม่ได้เก็บเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเห็นไหมนะนั่น นี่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 เห็นไหมเออดอกเล็กๆกันแหละ อร่อยเลยล่ะ นี่เห็ดน้ำหมาก นี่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 เห็ดผึ้งนี่นี่ นั่นแหละสองสามดอกเนี่ยแถวนั้นอ่ะ นี่มาชี้เป้าชี้เป้าน้าเล็กไม่ไม่เก็บวันนี้ไม่เก็บ มาชี้เป้าให้ คุณยายนะ อ่ะน้าเล็กก็มาชี้เป้าโอ้โน่นก็เริ่มมีคนทยอยมากันแล้วนะ อ่ะไปน้าเล็กไปทำงานนั่นแหละอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ